Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐลภัส เทพโอสถค่ะ
และดิฉันชื่อเด็กหญิงพิชญา สุวรรณชาติ วันนี้จะมารายงานข่าวเรื่องผ้าทอเกาะยอสงขลาค่ะ
ผ้าทอเกาะยอ เป็นผ้าทอพื้นเมืองของชาวบ้านในตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เป็นผ้าพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสงขลา ที่มีความประณีตและสีสันที่สวยงาม โดยมีการทอดอกที่มีลวดลายอ่อนนุ่ม ถือเป็นสัญลักษณ์หัตถกรรมพื้นบ้านของภาคใต้ และยังเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ ผ้าทอเกาะยอ ทอมาจากเส้นใยฝ้ายที่มีเนื้อแน่น ลวดลายไม่ซับซ้อน เป็นลวดลายที่เกิดจากการขีดโดยการทอด้วยมือ และแบบเหยียบตะกอแยกเส้นยืนขึ้นลง ทำให้เกิดลายตารางคล้ายกับผ้าขาวม้า นิยมใช้ทำผ้าโสร่งและผ้านุ่ง
ซึ่งการทอผ้าของชาวเกาะยอนั้นมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี โดยคนไทยเชื้อสายจีนที่อพยพเข้ามาเป็นผู้สอนการทอให้กับชาวบ้านในบริเวณนั้น ในระยะแรกของการทอนั้น จะทอเพื่อใช้ในครัวเรือนและแจกจ่ายญาติมิตร ใช้กี่มือที่มีโครงการเป็นไม้ไผ่และใช้แทนลูกกระสวยในการทอ ผ้าที่ทอจะเป็นพื้นเรียบๆ ไม่มีลวดลาย ต่อมาในกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เมื่อมีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ วัฒนธรรมการทอผ้าถูกถ่ายทอดเข้ามา ทำให้รูปแบบการทอผ้าเปลี่ยนไปเป็นแบบยกดอกชนิดต่างๆ ลักษณะการทอผ้ายอมีสองลักษณะคือ การทอสลับสี และการทอยกดอก ไปรับชมความสวยงามของผ้าทอเกาะยอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ